<laughs> นา กูแพ้ละ โอเคพี่ซีดเบรกเกตตอนนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็มาอยู่ในช่วง Roblox อนิมอกันอีกแล้วนะนะซึ่งพี่พีก็ไปเจอ map map หนึ่งมาแล้วตอนนี้คนกำลังเล่นเยอะเลยก็คือจุยชุสึเชนนาลีจัน testing นะก็เป็น map ที่แบบว่ามันก็จริงๆ skill มันก็แบบว่าไม่ไม่ค่อยอลังการอะไรมากหรอกแต่ว่าความความสนุกของมันก็คือทุกๆอย่างใน map มันสามารถพังได้นะอ่ะตอนนี้ผมก็อยู่ใน map เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแล้วตัวละครเนี่ยตอนนี้มันยังมีน้อยอยู่เลยมันก็มีโกโจแล้วก็ไอ้นี่แหละไอ้ซูคุนะเนี่ยแล้วก็มี Restless Gambler ใครวะ <laughs> ไอ้แม่งโอ้ยกรุณาซื้อสามร้อยบาทจัดไปดิกูอะ Restless Gambler เฮ้ยตัวใหม่ที่จะมาชนะซูคุนะอะไรบ้าง เฮ้ยมาแล้ว Restless Gambler Reserve Ball Shutter Door Rush Energy เฮ้ยมีแค่นี้เลยกากกันเลยแม่งปิดประตู
เอ้ยประตู
ไม่เจ็บด้วย
ไม่เห็นเจ็บเลยอืม
โอ้แม่งเอ้ยเลสเคิร์ฟ
อืม
ให้เขาจะตายแล้ว
โอ้ ย
ไอ้ปิดประตู
โอ้ยโอ้ยขาดเลย
เฮ้ยกูว่าสู้ได้เฮีย
Five minutes later.
ไอ้ King of Curse
เฮ้ยมาแล้วว่ะ เฮ้ย
โอ้ย
แย่แล้ว
เฮ้ยอะไรเป็นรูปปาก
ขาดเลย
เฮ้ยมาดูปากมึงดิ
มีปากด้วย
เฮ้ย ฟอกเอ็ด
เฮ้ย
กาลเขตได้ไหม
กลางอาณาเขต
เฮ้ย
ไม่นิ่งเ
เยี่ย
อื
ลย
ม
เฮ้ยไอ้ข้อมูลเข้าไปในหัวกู
เพอร์เพล
เฮ้ยทำอย่างนี้ไม่ได้นะ โอเคไปพวกเราย้ายมาปุ๊บ
มีเลสอยู่
ย้ายมาย้ายมา
ไม่ดูเลสด้วยไม่ดู
พวกเรา
เออ
เลสด้วย
ย้ายมา
เออไปดูด้วยไปดูด้วย
โอเคทุกคนตอนนี้ก็อยู่กันใน map เออมีที่เรียบร้อยแล้วนะซึ่งกูพี่บีก็เคยเล่นกันแล้วแต่ว่าเบเกตยังไม่เคยเล่นล่ะแล้วมันทำการอัพนี่มาด้วยสี่จักรพรรดิแชงโคสโบนีกูว่าแม่งมาแล้วล่ะแล้วทำไมพวกมึงถึงเลือกโกคูกันมาหมดเลยวะ
มันเป็นตัว default ที่ให้มา
เฮ้ย ฮาโอโชคุ
เลือกตัว
ฮาคิราชัน
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไม่ลดเลย
ควิกดอล
เฮ้ย
ไฟสแลต
ไหนเทวาสัตว์ที่ก็ว่ากัน
แบล็กฟูด
แสดงว่า แสดงว่าเป็นตัว combo
เฮ้ยมันต้องเป็นไอ้นี่เว้ยมันต้องอาจจะมีมีท่าไปตายก่อนอ้าว
เงือใส่เลยอย่างเงี้ยแพ้ดิมึงอ่ะ
อย่างนี้เราก็ใส่สองคนได้นะโกคูทั้งคู่เลย
อื ม กูก็คือร่างแยก
ก็ก็ ก็เข้ามาดิ
พูดแล้ว
ฮาโอโจกุฮาคิราชัน อืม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 
ไม่
โอ้ขี้โกงยังเลย
อืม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 ฮิฮาคิราชัน
เย้ย
ตามไปครับไปอ่ะ
เฮ้ย อ้าวตายนะอย่างเงี้ยตายนะตายนะ
เลย
ตายนะตายนะ เฮ้ย
เฮ้ยบล็อก
เฮ้ยอากิราชัน
เฮ้ยเบกาดด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจี๊ยโดนแล้วหนึ่งศพเลยพี่พี่กูแก้ได้ตีแล้วพี่ แม่งขาบุสาลี่อะพี่ เทวอาสัน
ใหญ่เขาได้ใช่
วู้เอ้าเชี่ยเฮ้ย
เฮ้ยมาแล้วแบกเลย
เฮ้ย แกหันหลัง
ไอ้ให้อภัยไม่ได้เด็ดขาด เฮ้ย
ไอ้ดับไฟ
เฮ้ยมีจริงด้วยว่ะเดี๋ยวดูของเคลือฮาคิ
ปวดกว้างขึ้น
โอ้ยกว้างขึ้น
โอ้ยเซเลเชียลเคเลเชียลคอนดิเทชัน อ้าวบลิสบลิสดอ
ตัวคอมโบ
เฮ้ยแม็กมาละขาบุสารีอ้าว
จับ
โอ้กูเดาอย่างนานอ่ะหรือไม่ให้เด็กดูไว้ให้มันแบบ ให้มันแบบ
เดาเอง
ให้มันเดากันเองดีไหม เฮ้ยชวิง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 
แกมันอยู่คนเดียว
ชวิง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 
แม่งมันมันอยู่คนเดียว
ชวิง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  โอ้ยกูแม่งไม่ใช่รอแต่คือชวิงชวิงไอ้เหี้ย
ใครคือชวิง
เฮ้ยชวิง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 โอ้ยเชี่ย
ช่วยด้วย
เฮ้ยมาแล้วต้องไม่ตายมาไง
น่าจะเป็นรูมที่ใหญ่มากเลยนะ
เสียบเคลือบดาบอ้าว
ลองเปิดรูมนี้พี่
รูม
โอ้โหใหญ่
ใหญ่มาก
เฮ้ยเฮ้ยเก็บมาไหนพี่
ไหน
ว้าย เฮ้ยทอนทอน
โอ้
โอ้ยน้ำ
เฮ้ยมีน้ำออกมา
ทริง
โอ้ตายเลย
เฮ้ยทาไม่ตายพันเจอร์วิล
เฮ้ยมีกัตซีนด้วย
ใจ ไอ้นี่ท่าที่ยิงใส่ดวดดำนี่ ร้องเลย
นอนเลย
เลยแก็บมันไหน
ท่าอย่างเบาท่ากระจอก
กระจอกเฮ้ย
แยก
ไม่ตัวแยกเลย
โอ้โห
ลอย
แกมันไหนโคตรแรง
เฮีย
เขาจะหมดแล้ว เขาจะรีตัว
โอ้ยน้อง
กูลีเลย
กูหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว
เอาเลยเก็บเลยพี่เอาเลย
ไอ้ผมสร้างเปอร์เซ็นต์เหรอ end game เลย
อย่า
โอ้เดี๋ยวเล่น end game เลยออกแบบเลยเล่นแบบอื่นดีกว่า ไม่ให้ดูหรอกไอ้เหี้ยถ้าถ้าไม่ตายโกคูมันงั้นนั่นแหละคนแม่งดูมายี่สิบปีเลยไอ้เหี้ย
Five minutes later.
กูเคยกูไปแอบนั่งดูไลฟ์มึงมึงเล่นใน map ทหารด้วย
เออ
map ไหนวะ
เออ map ที่เราเคยเล่นอ่ะแป๊บนึงนะ
ยศมึงเจอปะ
เออกูเป็นพันเอกเลยอ่ะ
โอ้ยไอ้แบกกูได้พี่
ให้ปืนนั่น
กูไม่ให้ไม่ได้แต่แบบให้คำสั่งวิ่งเร็วให้อะไรได้อะแต่ถ้าแบบแต่ถ้ากูเกรียนเกินกูอาจจะโดนปลดอ่ะ
แล้วมึงไม่สามารถเอาปืนยิงพวกนี้ได้หมดเลยไม่สามารถทำอะไรได้
เออเขาบอกว่ามันแบบมันเคยมีปืนแต่ว่าไม่มีปืนแล้วอ่ะ
โอ้ย
สุดเลย
ไอ้ colonel อ่ะเหี้ยแม่ง colonel ดูกูได้
เขาพันเอกเลย
เป็นครูฝึกด้วยนะครูฝึกทหารอ่ะเอ้ยผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว OPZ ที วี เปิด God Mode เลย
เฮ้ยกูเป็นก้อนโดดเหรอ
เดี๋ยวลองกูลองตีดูดิกูลองตีดูบุมมาเนี่ย
เขา อ๋อไม้เขาจะเอาไม้ทุบ
อืมเข้าวะ
เป็นไง
มึงมีวันตายบุมไม่เจ็บ
เฮ้ยกูไม่เจ็บเลยอ่ะ
ไม่ได้ดูตีดูกูตีไปเก็ต
เฮ้ยเฮ้ย
ตายเลย
เฮ้ยบุมตะบัด
เฮ้ย เฮ้ยขอไม้ดิ
อ่ะ
แม่งเอาไม้กูดิ กูขอแค่ไม้ก็พอได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
พี่งั้นมึงตีดิไอ้เหี้ยเนี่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 ยไอ้ชุดแดงเนี่ยนี่พลาพี่ตีพลาเลย
เออ เหี้ยพลทหารไอ้เนน แตกเลย
ให้ยศได้ไหมอ่ะมึงต้องให้ยศได้ดิ
ให้ไม่ได้กูก็เป็นลูกน้องเหมือนกัน
ไอ้เหี้ยพันเอกเหี้ยอะไรยศไม่ได้ยศแม่งอย่างเยอะยศแม่งอย่างเยอะไอ้เหี้ย
ให้ไม่ได้ อย่าตีเลยเข้ามาได้ทำไม ควักปืนเลย
เฮ้ยไอ้ไหนบอกไม่มีอ่ะ
เหยียบมีดเลยมันเป็นปืนปลอม
เฮ้ย
ปืนปลอม
อ้าวพี่ปีโดนดึงไปแล้ว
โอ้ยดึงเข้าไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
ปืนเองตะเบะเลย
ไอ้ ขอยศ ใครฝึกมาวะ
ว้าว
ปลดเปล่าพี่โดนปลดกลางอากาศแล้วมึงอะ
อาจจะโดนวะเนี่ยโอ้เงียบเลย
เช็คเปล่าเช็คอยู่ว่าว่ามึงอะรับยศจากใครกันแน่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเล่นแป๊บเดียวได้พันเอกเลย เฮ้ยใครทำอะไรอะ รีเก้าเก้าเก้าเยียคืออะไรวะ
โอ้มันรีกูไปเลย
อ้าว
รีไปแล้วกูไปอยู่ที่เดิมเลยโอ้มันเอามันเอาออกไปหมดเลยเรียบร้อยโดนโดนโดนลิฟเลย
ตอนเรียบร้อยอัดมอดแล้ว
อ้าวเฮ้ยเข้ามาไม่ถึงกี่นาทีโดนปลดยศเลย
ไอ้แม่งก็มาปั๊บเดียวโดนเลยไม่ได้ทำอะไรเลย
ไอ้เหี้ยตอนมึงไล่กูเห็นมึงเล่นอย่างนานนะ เอาไม้ตีนะเหรอ
เฮ้ยเล่นเกือบสิบชั่วโมงเลยนะ ห้านาทีเองอะ
เอาเอาไม้ตีพระทีเดียว
เอากูตีไปโดนแบนเลย
พี่มึงอยู่ไหนแล้วขอยศคืนนะ
ไม่เขาดึงมาเลยเขาเข้ามาถามดึงเข้ามาถามเลยว่าใครเป็นคนสอบให้
บอกไปดิ ว่าพี่บูม
พี่ผมผมก็โดนดึงดึงยัดออกเลย
เขาไม่รู้จัก
พี่พิมพ์พิมพ์ว่านายพลบูมพิมพ์ดินายพลบูม
ในวันบู
นายพลบูมสอบให้ผม
โดนถอนยศนะ
เออพิมพ์ไปว่านายพลบูมสอบให้ผม
เหี้ยไม่ได้ดิแม่งไม่ได้หรอกอ่ะ
นายพลบูมสอบให้ผมพิมพ์ไปดิกลัวอะไรแล้วแม่งฮาพี่ นายพลบูมสอนให้ผม
โอ้ยดึงกูมาเลย
เฮ้ยกูมาแล้วนายพลบูมเรื่องขอยศสูงทำไมขอปืนพอ ถ้ายศไม่สูง
ไอ้เหี้ย
ตีหัวตายเลย
แล้วแบบชื่อกูมึงมีเก้าเก้าหน้าเวลามันดึงมามันมาคู่อ่ะมันแบบอย่ามามึง
ขอไม้ก็ได้ ให้กูได้ตีเว้ยเหี้ยนี่ ขอไม้กูได้ตีเว้ยเหี้ยนี่หน่อย
มันไม่สนคำพูดกูเลยอ่ะมันจะเอาเรื่องให้ได้เลยอ่ะ
เดี๋ยวนี้สามทหารเขาคุยกันกันหมดเลย
เออเขาเอาเรื่องเลยเขาไม่สนด้วยซ้ำอ่ะ
มึงไม่เห็นยศเขาเหรอเขาไม่เคยเป็นทหารจริงๆด้วยซ้ำมึงรู้ไหม แต่เขามาอะไร
ไอ้เหี้ย
ปีมันจะพามึงไปไหนอะ
ก็บอกให้ไปห้องทำงานอ่ะ
ขอยศเดี๋ยวให้ออกคลิป โอมิเลทีวี ลากเก้าเก้าเยียโอมิเลทีวี
โอ้ยเหี้ยปวดเยี่ยว
ไอ้มันลากกูไปไอ้เหี้ย
Five minutes later.
เฮ้ยเขาจะมาดึงพี่พี่ปูม
เฮ้ยเหมือนดึงบูมมันเนี่ยใครดึงบูมวะ
เฮ้ยมาแล้วไอ้น้อง
เฮ้ย
ฝึกเลยพี่
ฝึกเลยเริ่มจากเคารพพี่พี่ว่าเคารพ
เขา
เคารพพี่ว่าเคารพ
ใครอ่ะมึงเหรอ
เอาไปเข้ากลุ่มก่อนไอ้หนู
เฮ้ย
ไปหาแม่ ไอ้เหี้ยตีหาแม่มึงอะ
ไปแล้วกูไม่ได้บอลทำเหี้ยอะไรเนี่ย
อะไรนะ
ทำไมกูไม่ได้บอลนะ
เอ้ายศสูงเลยเหรอ
อ้าว
อะไรอะไม่ได้ยศกูมั่วไม่เอากูกูไม่เล่นมั่วกูไม่ได้บอลไอ้เหี้ยลูกเสือยศกระจอก
พี่มึงมาหน้าประตูดิพี่
ได้เลย
พี่มึงตีหัวร้านเนี่ยนี่ดิแม่ดูว่าปืนขู่ประชาชนไอ้เหี้ย เอ้าเฮ้ย เฮ้ยนายพลตีนะ
ตีนะเฮ้ย
ไอ้ตีหัว
ตีมั่วเลย
เขาโขกมั่วแล้ว
โอ้ยมันตีได้หมดเลย
ไอ้เหี้ยแบบมันยาอ่อนไอ้เหี้ย โอเควิซิตเบเกตก็เราจบกันไปแล้วนะสำหรับรายการวิซิตทีวีแล้วก็ Roblox Remix ของเราก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับนะก็วันนี้ก็ถือว่าแม่งสนุกขำขันกันเลยทีเดียวเชียวนะจ๊ะก็สำหรับใครนะครับนะที่มากดไลค์กด subscribe พวกเราทุกคนก็ต้องขอบคุณขอบใจไปตั้งแต่คิวณจุดนี้ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บาย